ค่ะชั้นวันทาอินทรโชดค่ะที่ันเป็นเบาหวานมา13ปีแล้วค่ะรักษาที่โรงพยาบาลมาตลอด13ปียิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนะักอาการมีแต่ทรงกับสุดน้ำตาล200 300บางครั้งถึง500ดีฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาลสองครั้งหมอบอกว่า ถ้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจแต่พอดีคุณพี่อรชรไปทําบุญและลงไปเจอในชั้นขายของนอนขายค่ะลูกสาวขายแทนก็เลยลองให้แนะนําฐานชนิดรินฉันทานครั้งแรกโดยที่ไม่รู้จักคืออะไรมาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ฉันอยากหายอยากทดลองเพราะที่ฉันลองมาทุกอย่างอะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าแพงที่ฉันทานมา ทุกอย่างใครจะเอ่ยอะไรมาดฉันทานหมดเพราะความอยากหายแต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะจนมาเจอสนิตินฉันทานได้หนึ่งเดือนความดันลดลงประวานลดลงน้ำตาลดีขึ้นเท้าหายชามือหายล็อกหมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่าป้าป้าไปทำอะไรมา ทำไมเดินที่แล้วน้ําตาลยัง400อยู่เลยเดินนี้ทําไมน้ําตาลป้าเหลือแค่118น่าไปทําอะไรมาฉันก็ได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะแต่นในใจว่าดิฉันเดินมาทางถูกแล้วนะคะ